สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกันนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างทั้ง2ลิงก์นะครับโอเคก็มาเริ่มต้นพูดคุยกันเลยดีกว่านะครับเกี่ยวกับเรื่องของสโมสรแมนยูเรานะครับมีเรื่องราวอะไรที่มาสรุปมาวิเคราะห์มาพูดคุยกันบ้างเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับเรื่องแรกเนี่ยผมไปเจอบทวิเคราะห์2เรื่องครับก็คือเรื่องของคนแทนที่ตำแหน่งของคาเซมิโร่1เลยนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ MEN เนี่ยได้มีการวิเคราะห์เกี่ยวกับบรรยากาศในห้องแต่งตัวของแมนยูที่ดีขึ้นหลังจากที่แมนยูเนี่ยได้มีการแยกทางกับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับนี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ภายในห้องแต่งตัวของแมนยูดีขึ้นก็ได้นะครับมันเป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะซึ่งก็ไม่ใช่แบบว่าการไปของโรนัลโดเนี่ยมันจะทำให้ทีมเนี่ยดีขึ้นแบบทุกด้านนะครับมันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะฮะมันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งประมาณนั้นนะครับ MEN เนี่ยได้มีการอธิบายนะครับว่าการที่แมนยูแยกทางกับคริสเตียโนโรนัลโดในช่วงมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะมันส่งผลดีต่อทางสโมสรทั้งในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างนักเตะแล้วก็ทีมงานโค้ชและรวมไปถึงบรรยากาศในห้องแต่งตัวอีกด้วยนะครับทำให้นักเตะแมนยูเนี่ยมีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมากขึ้นแล้วมันก็ส่งผลให้ทีมเนี่ยสามารถกลับมาคืนฟอร์มได้ในเวลาอันรวดเร็วแล้วก็เล่นในแบบที่ทีมใหญ่ควรจะเป็นนะครับหรือว่าเล่นในแบบที่แมนยูควรที่จะเป็นมีการยกตัวอย่างไปอย่างเช่นในเกมที่กลับมาชนะเรอัล เบติส 4-1 นะครับแล้วก็มีการเสมอเซาท์แฮมป์ตันแบบไร้สกอร์ในเกมล่าสุดนี้นะฮะโดยที่ตัวผู้เล่นเหลือน้อยกว่าถึงแม้ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยแมนยูจะย่อยยับในการเจอ Liverpool มา 7-0 แต่ว่าในเกมกับเรอัลเบติสแล้วก็เซาท์แฮมป์ตันเนี่ยแมนยูยังมีสมาธิยังแบบไปต่อได้ไม่วอกแวกไม่มีเรื่องของการเพิ่มความกดดันเสียสมาธิหลังจากที่โดนหนักมานะครับ MEN เนี่ยได้มีการอธิบายเพิ่มเติมอีกนะครับว่ามันมีข่าวลือภายในห้องแต่งตัวของทางสโมสรนะครับแล้วก็ความแตกแยกระหว่างผู้เล่นบางรายแม้ว่าผู้เล่นบางส่วนเนี่ยจะออกมาปฏิเสธข่าวลือดังกล่าวก็ตามนะครับแต่ข่าวลือความขัดแย้งกันในห้องแต่งตัวเนี่ย MEN เนี่ยเขาไปสืบมามันก็มีจริงๆก็คือความขัดแย้งระหว่างคริสเตียโนโรนัลโดแล้วก็แฮร์รี แม็กไกวร์ซึ่งเป็นกัปตันทีมของทีมนั่นเองในช่วงระยะเวลาหนึ่งที่มันมีข่าวร้อนแรงในช่วงนั้นนะครับซึ่งนั่นก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะที่ทำให้แฮร์รี แม็กไกวร์เนี่ยฤดูกาลก่อนมีผลงานที่ drop ลงไปจากความกดดันของทางโรนัลโด ที่ส่งต่อไปยังแนวรับรายนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้ณปัจจุบันเนี่ยพอเทนฮากมาแฮร์รี่ แม็กไกวร์เริ่มที่จะกลับมาอยู่ในร่องรอยอีกครั้งหนึ่งในช่วงซีซั่นนี้มากขึ้นนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยต้องยกเครดิตให้กับเอริกเทนฮากครับที่มีการปรับปรุงเรื่องของทัศนคติที่ดีให้กับทางแฮร์รี่ แม็กไกวร์แล้วก็มีการ drop แฮร์รี่ แม็กไกวร์ในช่วงที่ถ้าเกิดคุณฟอร์มแย่คุณก็ต้องโดน drop ไปแต่ถ้าเกิดคุณฟอร์มดีคุณก็ได้รับโอกาสนะครับแล้วก็พยายามผลักดันให้แม็กไกวร์เนี่ยกลับมาคืนฟอร์มเก่งได้อีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนในเรื่องของบรรยากาศในห้องแต่งตัวเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าชัดเจนครับก่อนหน้านั้นในช่วงท้ายๆของโรนัลโดเนี่ยโรนัลโดไม่มีความสุขเลยที่ทีมโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดนะครับจนออกมาให้สัมภาษณ์กับเพียร์ส มอร์แกนนะครับโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตก่อนฟุตบอลโลกจะเริ่มขึ้นนะครับซึ่งเรื่องราวต่างๆเนี่ยเราก็น่าจะได้ทราบกันมาเป็นอย่างดีอยู่แล้วว่าโรนัลโดเนี่ยพูดออกมาอย่างไรกันบ้างและแน่นอนครับว่าสิ่งที่โรนัลโดพูดออกมาเนี่ยมันทำให้บรรยากาศในห้องแต่งตัวเนี่ยมันก็ดูย่ำแย่ไปอีกนะฮะเรื่องเสียหายภายในสโมสรเนี่ยนะครับในทีมเนี่ยก็หลุดไปให้สื่อได้รับทราบแล้วก็เอามานำเสนอกันนะครับแล้วก็เกิดการแบ่งฝ่ายกันจนทำให้ทางโรนัลโดเนี่ยต้องมีการแยกทางกับแมนยูในท้ายที่สุดนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมาโฟกัสตอนนี้ครับการที่แมนยูเนี่ยเอาชนะเรอัล เบติสไปได้ในเลกแรกยันเสมอเซาท์แฮมป์ตันไปได้รวมไปถึงคว้าแชมป์คาราบาวคัพเนี่ยพร้อมกับบรรยากาศที่แฟนบอลเนี่ยรู้สึกว่ามันดูดีขึ้นมากกว่าเมื่อก่อนนะมันก็เลยเป็นการแสดงให้เห็นว่าตอนนี้นะครับไม่มีโรนัลโดเนี่ยมันทำให้สโมสรหรือภายในห้องแต่งตัวของแมนยูเนี่ยมีบรรยากาศที่ดีขึ้นจริงๆนะครับแล้วก็ทัศนคติรวมไปถึงรอบข้างของทางสโมสรเนี่ยนะฮะมันกลับเข้าสู่ปกติแล้วก็ดีขึ้นอีกครั้งนะฮะอ่ะนี่คือบทวิเคราะห์ของทาง MEN นะครับที่มีการเคาะกันออกมานะครับในเรื่องของการไปของโรนัลโดเนี่ยนะฮะมันก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้แมนยูภายในห้องแต่งตัวของนักเตะเนี่ยนะฮะหรือว่าทางสโมสรเนี่ยมันดูดีขึ้นนะครับก็ต้องย้ำก่อนนะครับว่ามันเป็นบทวิเคราะห์เฉยๆนะครับมันก็อาจจะไม่ใช่แบบนั้น 100% ก็ได้นะครับหรือมันจะเป็นส่วนหนึ่งก็ได้เหมือนกันนะครับส่วนเรื่องราวต่อมาครับก็มีข้อมูลอีกเรื่องหนึ่งที่ผมเกริ่นไปแล้วนะครับก็คือตำแหน่งของทางคาเซมิโร่เนี่ยเราทราบกันดีนะครับว่าคาเซมิโร่ไม่สามารถลงสนามได้4เกมเนื่องจากว่าติดโทษแบนนะครับทีเนี้ยตัวเลือกเนี่ยมันก็มีอยู่แล้วแหละก็คือพวกเฟร็ดก็เล่นได้ซาบิเซอร์แล้วก็แม็กโทมินีนะครับแต่ว่าแฟนผีส่วนใหญ่เนี่ยคือแบบวันๆแหละถ้าเกิดเฟร็ดแม็กโทมินีหรือว่าซาบิเซอร์ลงเล่นในตำแหน่งของคาซิเมโร่เนี่ยมันจะเนียนตาไหมจะทำได้ดีเท่ากับคาซิเมโร่ไหมก็วันๆเหมือนกันอย่างเช่นแม็กโทมินีอย่างเงี้ยในตำแหน่งที่คล้ายกันที่สามารถเล่นได้เนี่ยก็พูดง่ายๆว่าแฟนผีเนี่ยไม่ค่อยไว้ใจแล้วกันนะครับทีนี้ MEN เขาก็ได้มีการหยิบยกประเด็นเกี่ยวกับลิซานโดร มาร์ติเนซครับถ้าเกิดมองว่าตัวเลือกที่มีอยู่เนี่ยมันไม่พร้อมจริงก็อาจจะใช้ขั้นตอนสุดท้ายใช้ขั้นตอนพิเศษครับในการผลักดันลิซานโดร มาร์ติเนซเนี่ยมาเล่นในตำแหน่งของคาเซมิโร่ซึ่งตำแหน่งเนี้ยเรา ทราบกันมาเป็นอย่างดีอยู่แล้วถูกไหมครับว่ามาร์ติเนสเนี่ยเล่นได้นะครับเคยเล่นมาก่อนเพียงแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับเรื่องของคุณสมบัติการเล่นเกมรับเจ้าตัวมีแบบ 100% อยู่แล้วเราได้เห็นคุณภาพนะครับนอกเหนือจากนั้นเจ้าตัวก็ยังมีความคล่องตัวนะฮะแก้เพจได้นะครับออกบอลสั้นบอลยาวได้ดีนะฮะมันก็สามารถทดแทนคาเซมิโร่ในช่วงระยะเวลาสั้นๆได้อย่างแน่นอนนะครับนี่คือมุมมองของ MEN นะถ้าเกิดแบบว่าไม่ไว้ใจตัวเลือกในตำแหน่งธรรมชาติก็อาจจะเป็นมาร์ติเนสที่โดนผลักขึ้นมาแล้วก็เซนเตอร์คู่เนี่ยก็ว่ากันไปครับเพราะว่ามีทั้งแฮร์รี่ แม็กไกวร์ ดีเลิฟที่พร้อมใช้งานอยู่แล้วนะครับก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกก็ได้นะก็น่าสนใจนะเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่ว่าอย่างที่พูดกันไปแหละก็คือมาร์ติเนสเนี่ยไม่ได้เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับแบบนานแล้วนะฮะซึ่งมันก็สามารถกลับมาเล่นอีกได้แล้วแหละแต่ก็อยู่ที่เทนฮากด้วยว่าเทนฮากเนี่ยจะยอมไหมเท่านั้นเองนะครับโอเคประมาณนี้นะครับนี่คือเรื่องราวบทวิเคราะห์2เรื่องในช่วงต้นคลิปที่เอามาฝากกันนะครับแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ส่วนเรื่องราวต่อมาครับก็เข้าสู่เรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะทิ้งท้ายกันดีกว่านะครับมีข้อมูลจากสื่อดังๆทั้งนั้นครับจากสกายปอร์ตจากโรมาโน่นะครับแล้วก็อีกหลายสื่อเลยที่เอามาฝากกันนะครับสกายปอร์ตเนี่ยมีการระบุเกี่ยวกับเป้าหมายศูนย์หน้าที่แมนยูเนี่ยเล็งกันเอาไว้นะครับนอกเหนือจากโอซิมเฮนรามอส บราโฮมิดคูรุสเนี่ยก็มีเลาตาโร มาร์ติเนซของอินเตอร์มิลานด้วยเหมือนกันนะครับที่แมนยูเล็งกันเอาไว้ส่วนในรายของแฮร์รี่เคนเนี่ยนะครับชัดเจนครับว่าท็อตแนม ฮ็อทสเปอร์เนี่ยไม่มีความตั้งใจที่จะขายแฮร์รี่เคนออกจากทีมนะฮะแล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมอีกนะครับมีการระบุว่าทางเทนฮากเนี่ยต้องการศูนย์หน้ารายใหม่ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับในช่วงซัมเมอร์ที่ถึงนี้นะครับเพื่อเตรียมการในช่วง pre-season นะครับคืออย่างน้อยๆเนี่ยให้ได้ก่อนช่วง pre-season เนี่ยยิ่งดีถ้าเกิดได้ในระหว่าง pre-season หรือว่าหลังจาก pre-season เนี่ยเวลาปรับตัวเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับในรายของแฮร์รี่เคนเนี่ย Manchester United เนี่ยชื่นชมชื่นชอบแฮร์รี่เคนมาอย่างยาวนานแล้วนะครับแล้วก็ให้ความสนใจนักเตะรายนี้จริงแต่มันติดตรงที่ว่าเรื่องของเม็ดเงินครับที่มันค่อนข้างสูงมากๆทำให้แมนยูเนี่ยอาจจะไม่สามารถจ่ายเม็ดเงินจำนวนนั้นได้นะครับหรือว่าจำนวนดังกล่าวในระดับ100ล้านปอนด์ได้ที่มีการเล่นข่าวก็สืบกันออกมานะครับเพราะว่าทั้งเรื่องของเม็ดเงินค่าเหนื่อยค่าตัวเนี่ยมันสูงเกินไปนะครับแมนยูเนี่ยก็ยังมีการสำรวจถึงความเป็นไปได้นะครับแบบเรื่อยมานั่นแหละซึ่งถ้าเกิดทุกอย่างเนี่ยมันคลิกกันครับแมนยูก็จะดำเนินการทันทีนะฮะแต่มันต้องคลิกกันนะเรื่องของเม็ดเงินเรื่องของความต้องการของทางนักเตะคือทุกอย่างเนี่ยมันดูลงตัวสำหรับแมนยูเนี่ยแมนยูก็พร้อมเข้าไปทันทีนะฮะแต่ทางสเปอร์เองเนี่ยแน่นอนครับว่าเขาก็มีความชัดเจนอยู่แล้วก็คือไม่ต้องการปล่อยศูนย์หน้าคนสำคัญให้กับคู่อริในลีกเดียวกันหรือว่าปล่อยแฮร์รี่เคนออกจากทีมนั่นเองนะครับมันก็เลยเป็นสิ่งที่แมนยูเนี่ยยังแบบเดินหน้าแบบไม่เต็มกำลังสักเท่าไหร่เกี่ยวกับดีลนี้นะฮะโรมาโน่เองครับก็ให้ข้อมูลกันออกมานะครับว่าแฮร์รี่เคนเนี่ยก็กำลังพูดคุยเกี่ยวกับแนวทางของเขากับทางสเปอร์ในช่วงซีซั่นหน้านะครับแผนการสำหรับซีซั่นหน้า สำหรับทีมแล้วก็เจ้าตัวเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ผู้จัดการทีมยังเป็นคอนเต้อยู่หรือเปล่าแท็กติกจะเป็นอย่างไรนะครับก่อนที่จะมีการตัดสินใจเซ็นสัญญาฉบับใหม่แต่ถ้าเกิดเรื่องของแผนการทำทีมในช่วงซีซั่นหน้ามันดูไม่ work เคนก็อาจจะบอกปัดการต่อสัญญาก็ได้นะครับส่วนในรายของโอซิมเฮนเนี่ยนะครับก็ยังไม่ชัดเจนนะครับว่ามูลค่าของวิคเตอร์ โอซิมเฮนเนี่ยจะต้องมีการจ่ายเท่าไหร่เพื่อแลกกับตัวของนักเตะรายนี้นะครับเนื่องจากว่านาโปลีเนี่ยกำลังโฟกัสเกี่ยวกับเป้าหมายในช่วงซีซั่นนี้อยู่นะฮะเรื่องของการมาเคาะเกี่ยวกับเม็ดเงินในช่วงกลางซีซั่นหรือว่าในช่วงเข้าได้เข้าเข็มแบบเนี้ยมันอาจจะเคาะกันค่อนข้างยากหรือว่าเป็นไปไม่ได้เลยนะครับก็ต้องมารอดูกันอีกทีว่าเรื่องของเม็ดเงินค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยจะเกิดขึ้นราคาเท่าไหร่กันในช่วงซัมเมอร์นะครับส่วนตำแหน่งแบ็คขวาครับโรมาโน่บอกว่าการกลับมาของวานบิซาก้าทำให้ดีอีกครั้งเนี่ยนะฮะทำให้มีแนวโน้มว่าแมนยูเนี่ยจะใช้เงินในการลงทุนตำแหน่งอื่นมากกว่านะครับก็อาจจะเป็นตำแหน่งกองกลางกองหน้านะครับหรือว่าเซนเตอร์มากกว่าเพราะว่าตำแหน่งแบ็คขวาเนี่ยโรมาโน่บอกว่าทั้งดาโลแล้วก็วันบิซาก้าเนี่ยเอริกเทนฮากชื่นชอบและมีความสุขสำหรับ2นักเตะ2รายนี้นะครับแต่สุดท้ายมันก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้ถ้าเกิดนักเตะรายใดรายหนึ่งมีการโดนขายออกจากทีมนะครับหรือว่าเลือกย้ายออกจากทีมนะฮะก็อาจจะมีการซื้อนักเตะรายใหม่เข้ามาทดแทนแต่ตอนนี้เบื้องต้นก็คือทั้งคู่สร้างความประทับใจให้กับเอริกเทนฮากได้แล้วนะครับในรายของทางรามอสครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกของแมนยูที่เป็นเรื่องยากเหมือนกันนะครับแมนยูมีข่าวเชื่อมโยงหนักมากๆแต่ว่าค่าฉีกสัญญาของนักเตะรายนี้มันมีราคาเม็ดเงินที่สูงมากๆครับ120 ล้านยูโรดังนั้นข้อตกลงต่างๆเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายพอๆกับทางเคนแล้วก็โอซิมเฮนเหมือนกันนะครับตำแหน่งผู้รักษาประตูกันบ้างครับเดียโก้คอสตาแล้วก็เดวิดลายาเนี่ยก็มีความชัดเจนนะฮะว่าทั้งคู่เนี่ยมีความต้องการที่จะย้ายไปทีมชั้นนำหรือว่าย้ายออกจากทีมนั่นเองในช่วงซัมเมอร์นะครับซึ่งทั้งคู่ก็เป็นเป้าหมายของทางแมนยูด้วยแต่ว่าการย้ายของทั้งคู่เนี่ยต้องมีเงื่อนไขก็คือทีมปลายทางเนี่ยต้องมีการรับประกันเกี่ยวกับการลงเล่นหรือเป็นตัวจริงนั่นเองนะครับถึงพวกเขาเนี่ยจะยอมย้ายไปนะฮะในรายของทางคอสตาเนี่ยนะครับแมนยูส่งแมวมองไป2ฟอร์มหลายครั้งแล้วอย่างเช่นในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ2เดือนเต็มๆครับที่แมนยูเนี่ยมีการส่งแมวมองไป2ฟอร์มแล้วก็ณปัจจุบันก็ยังมีการติดตามผลงานของเดียโก้คอสตาแบบต่อเนื่องนะครับในรายของดาวิดลายาเนี่ยนะครับก็มีความต้องการที่ชัดเจนอย่างที่บอกกันไปนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่เขาอาจจะเป็นตัวเลือกของ Manchester United ก็ได้ถ้าเกิดทางดาวิดกาเนี่ยมีการย้ายออกจากทีมนะครับทีนี้พอมันมีการพูดถึงเกี่ยวกับตัวเลือกตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยต้องบอกว่าเงื่อนไขหนึ่งที่น่าคิดเหมือนกันก็คือทั้งคอสตาแล้วก็ลายาเนี่ยเขาต้องการรับประกันเกี่ยวกับโอกาสการลงสนามแบบต่อเนื่องหรือว่าเป็นตัวจริงเนี่ยการมาแมนยูถ้าเกิดเดวิดกาอยู่กับทีมต่อไปเนี่ยนะฮะมันก็เป็นเรื่องยากนะที่จะการันตีโอกาสมือหนึ่งให้นะครับโรมาโน่ก็บอกว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกครับหรือว่ามันอาจจะได้คำตอบแล้วแหละว่าบางทีเนี่ยเดวิดกาอาจจะอยู่กับทีมต่อไปในช่วงซีซั่นหน้านะครับเพราะว่า การที่จะซื้อผู้รักษาประตู2รายดังกล่าวเนี่ยนะฮะมันก็มีเงื่อนไขไงเงื่อนไขดังกล่าวมันก็เป็นเงื่อนไขที่ถ้าเกิดเดเคอาอยู่เนี่ยมันก็เป็นการการันตีให้ค่อนข้างยากด้วยนะครับก็น่าจะเข้าใจความหมายกันดีนะฮะโอเคก็รอดูสถานการณ์กันต่อไปครับซึ่งสัญญาฉบับใหม่ของเดวิด เดเคอาเองก็ยังแบบไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่ด้วยในตอนนี้ฮะถึงแม้ว่าทางนักเตะเองก็พร้อมที่จะต่อสัญญาแล้วนะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ